เมนูซุปมะเขือเด้อค่ะ ปลาทูทอด อันนี้ก็ผักจิ้มนะ ผักจิ้มแซ่บๆ มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆเด้อ มื้อกลางเว็นค่ะ มื้อกลางเว็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำเมนูซุปมะเขือลาบมะเขือเด้อค่ะ เราก็ซื้อมะเขือมา อันนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ ใส่มะเขือต้มลงไปค่ะ เราก็มีปลาทูนะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทูนะ เฮ็ดซุปมะเขือเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดซุปมะเขือค่ะ ทำซุปมะเขือนะคะ ต้มไป ต้มให้มันเปื่อยเนาะ วันนี้อยากกินลาบมะเขือซุปมะเขือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดปลาทูนะคะ เราก็จะมาทอดปลาทูใส่ซุปมะเขือนะคะ มาเฮ็ดลาบมะเขือซุปมะเขือกันค่ะ ทอดปลาทูใส่ลาบมะเขือนะคะ อันนี้ซื้อเข่งเล็กมาเนาะ ตัวใหญ่ซื้อเข่งใหญ่มาสองสองเข่ง อันนี้เข่งเล็กเนาะ เอาเอามาใส่ ใส่ซุปมะเขือเนาะ มันจะได้หอมน่ากินเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาทูทอดนะคะ ปลาทูของเราก็ทอดได้ที่แล้วนะคะ ตักออกค่ะ ตักออกนะ เดี๋ยวเราจะได้มาแกะเนื้อปลาทู ทำป่นมะเขือค่ะ ลาบมะเขือซุปมะเขือนะคะ เราก็จะพักเนื้อปลาทูก่อนนะ ให้มันเย็นก่อนนะ แล้วก็มาแกะเนื้อกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเตรียมเครื่องเนาะ ทำซุปมะเขือเนาะ คือผักชีฝรั่งต้นหอมผักชีเนาะ โหระพาเนาะ เราก็จะทำซุปมะเขือนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตำป่นบะเขือเด้อค่ะ อันนี้ก็ปลาทูเด้อ ปลาทูที่แกะไว้ทอดเสร็จแล้วก็แกะไว้ เราจะมาตำป่นมะเขือกันนะคะ ตำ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  เราก็จะมีเครื่องใส่ทุกอย่างเลยนะ ตำปลาทูให้แหลกค่ะ ตำปลาทูให้แหลก แล้วก็จะมาใส่บะเขือเนาะ เราก็จะเตรียมเครื่องไว้แล้ว เครื่องของเราก็จะมีทุกอย่างแล้ว ขาดอย่างเดียวคือสะระแหน่ อันนี้คือบักเขือเด้อค่ะ บักเขือ บักเขือต้มไว้แล้วนี่
แกงนี้เครื่องเย็นนี่เป็นลานะ
ใส่ไว้ที่ อันนี้บักเขือเด้อ บักเขือ อันนี้เราจะเป็นมะเขือนะมะเขือต้มต้มแล้วต้มจนเปื่อยเนาะ เราก็จะมาตำตำเนาะ ตำป่นกับปลาทูเนาะเราก็จะมีพริกแห้งเนาะ เราก็จะมีพริกแห้งนะคะ น้ำปลาร้าของเราก็มีแล้วเราก็เตรียมไว้แล้วน้ำปลาร้าต้ม ซุปมะเขือก็ต้องใส่น้ำปลาร้าสิคะ เราก็จะมาเติมเครื่องกันเลยนะจ๊ะทุกคน ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นลงไป ลาบมะเขือซุปมะเขือเนาะ อันนี้ก็ผงนัวค่ะผงนัว รสดีของเรานะคะใส่ลงไปค่ะ เพิ่มรสชาติเนาะจะใส่หลายมันสิเค็ม อันนี้ก็เป็นชูรสตาอิโนโมโตะ
อะไรนะ จะคุยตัว
<laughs> เป็นชูรสนะคะอันนี้เป็นชูรสค่ะ อิโนโมโตะ อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวนะคะซุปมะเขือลาบมะเขือใส่มะนาวน้ำเนาะ มันจังกี่แซ่บ น้ำลายไหล ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็ต้องเติมพริกอีก
เด็กดู
จะใส่หลายเนาะ อันนี้ก็ ผักชีฝรั่งต้นหอมด้วยค่ะผักชีฝรั่งต้นหอมเนาะ ใส่ลงไป อันนี้ก็น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้า อันนี้ก็น้ำปลาร้านะคะยายไก่ต้มไว้นี่ น้ำปลาร้า พอก่อนเดี๋ยวเค็ม ไปลงไปเธอไม่ใช่แขกรับเชิญ
อยากปล่อยเขาขึ้นมาเถอะ
อืม
แต่
เราก็มาตำตำ ป่นมะเขือด้วยค่ะป่นมะเขือ ซุปมะเขือเนาะบางคนเขาก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ไม่ใส่ก็ได้ใส่เขาได้เนาะซุปมะเขือเนาะ คาตะละแนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะ เราไม่ได้ใส่หัวหอมเนาะไม่ได้ซื้อมา ไม่ต้องใส่หรอกใส่ต้นหอมผักชีฝรั่งผักชีไทยก็พอ เราก็จะใส่พริกป่นเดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูว่ามันเผ็ดหรือยังเนาะ ซุปมะเขือเนาะ ป่นมะเขือเนาะ เรียกอีกทีก็น้ำพริกมะเขือเนาะใส่ปลาทูอ่ะ ชิมรสชาติดู อืม อร่อยแล้ว พอแล้วไม่เอาเผ็ด เผ็ดเยอะมากินไม่ได้ รสชาติเปรี้ยวพอดีเลย แซ่บหลาย บางคนเขาก็ใส่ข้าวคั่วนะ แต่ยายไก่ไม่ใส่หรอก มันจะทำให้ซุปมะเขือเสียเร็วเนาะ ถ้าเราจะกินเราก็แบ่งแบ่งใส่เอาก็ได้ แซ่บหลายเด้อซุปมะเขือยายไก่นี่ รสชาติพอดีเลย ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย แต่ก็พอดีแล้ว เติมน้ำปลาเติมน้ำปลาทิพรสไปสักหน่อยนะคะ น้ำปลาทิพรสเนาะ เพิ่มความหอมเนาะ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม เพราะว่าเรามีน้ำปลาร้ามีรสดีมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ นี่ก็จะแบ่งไปให้น้องกินถุงหนึ่งเนาะ กินไม่หมด แซ่บหลายเด้อ ลาบมะเขือยายไก่จ้า แซ่บแซ่บ เราก็จะมีผักแก้มหลายๆอย่างนะคะ เราก็มาตักใส่ชามกันเลยค่ะทุกคน ตักใส่ชามนะคะ เราก็จะมาตักใส่ชามนะคะ ซุปมะเขือของเราก็เป็นเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ชามนะคะ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยมากๆเลย มา มาเอาแล้วนี่ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ ซุปมะเขือ ตักยังไม่หมดเลย เดี๋ยวตักพอกินหมดก่อน อ่ะ เชิญ เดี๋ยวจะเอาผักไปให้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นผักแก้มนะคะ ผักแก้มค่ะทุกคน โหระพา เราก็จะมีผักหลายอย่างอยู่เนาะ เอาผักชีฝรั่งเนาะ ข่าสะระแหน่อย่างเดียวนะ ซุปมะเขือ พริกมะเขือนี่ อันนี้คือโหระพาเนาะ เราก็จะมีผักแก้มหลายอย่างอยู่ แต่วันนี้อยากกินใบโหระพานะคะ รสชาติพอดีเลย มาเด้อทุกคน ผู้ใดอยากกินลาบมะเขือซุปมะเขือมาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บเด้อเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะคุณคน สวัสดีค่ะ